สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวยนะครับรายการที่จะทำให้กับทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ผมอาจารย์อ๊อดตักศิลานะครับ ดาวเด็ดที่ผมมาวิเคราะห์นี่ครับผมก็เอามาจากหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็มาชมดาวเด่นของวันที่ 23 นะครับกันยายน 2564 นะครับ ในจักรราศีก็มี ดาวดวงดาวที่ในจักรราศีมีอะไรกันมาชมกันเลยนะครับผม ดาวอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่ราศีกันนะครับ ดาวจันทร์อยู่ที่ราศีเมษนะครับก็ย้ายมาแล้วนะครับดาวจันทร์นี้ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชและยังได้เป็นมหาจักรด้วยนะครับ สองตำแหน่งเลยนะครับ ดาวอังคาร3เป็น อยู่ที่ราศีกันครับตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ ดาวพุธ4อยู่ที่ราศีกันนะครับตำแหน่งดาวเป็นเกษตรและยังเป็นมหาอุดด้วยนะครับ ดาวพฤหัส5อยู่ที่ราศีกุมนะครับ ดาวศุกร์6อยู่ที่ราศีตุลนะครับเป็นตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับ ดาวเสาร์7อยู่ที่ราศีมังกรนะครับตำแหน่งดาวเป็นเกษตรนะครับ ดาวพระราหู8นะครับอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับดาว พระเกต9นะครับอยู่ที่ราศีกรกฎครับดาวมฤตยูนะครับอยู่ที่ราศีเมษนะครับ ต่อไปผมก็จะมา วิเคราะห์ดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมทั้ง6ดวงนะครับ นำมาฝากนะครับดวงแรกเป็นดาวพุธนะครับ4นะครับ ดาวแห่งการพูดการเจรจานะครับ ต่อมาดาวจันทร์ ต่อมาดาวเสาร์นะครับ7นะครับ ดาวแห่งความทุกข์นะครับดาวแห่งความเครียดอดทน ที่ดินนะครับ ต่อมาดาว อาทิตย์1นะครับ อาทิตย์1นะครับเป็น ดาวแห่งการเป็นผู้นำนะครับ ต่อมาดาว จันทร์2นะครับ ดาวแห่งความสวยงามนะครับ งานบริการนะครับ งานบริอาหารการกินได้หมดเลยนะครับดาว2นะครับ ต่อมาดาวอังคาร3นะครับ เป็นมหาจักรนะครับดาวแห่งความขยันอดทนนะครับต่อสู้นะครับ และดวงสุดท้ายนะครับ ดาวศุกร์6นะครับดาวแห่งความรักนะครับ การเงินนะครับความรักเป็นเกษตรนะครับ ก็ทั้ง6ดวงนี้ก็สามารถท่าน สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับ จับ2ตัว3ตัวได้เลยนะครับ ยัน ฮานอยประเทศลาวนะครับ เป็นหุ้นนะครับ เป็นเลขเด่น15นาทีก็ได้นะครับส่วนผมก็จะมาจับให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ คู่แรกที่ผมมองเอาไว้นะครับคู่41 4114นะครับเป็นคู่วิชาการนะครับ คู่วิชาการ และ คู่47นะครับ4774นะครับ เป็นคู่สมพลนะครับ ส่งเสริมนะครับคู่นี้ และคู่42ครับ4224นะครับ ปากหวานนะครับคู่นี้เป็น คู่43นะครับ43นะครับ34นะครับ ต่อมาคู่71นะครับ7117นะครับ อันนี้คือเป็นคู่ธาตุไฟนะครับคู่นี้นะครับ ธาตุไฟนะครับ คู่7227นะครับ คู่พลัดพรากนะครับ และคู่73นะครับ คู่อุบัติเหตุนะครับ ต่อมาคู่76ครับ7667นะครับ คู่ศัตรูนะครับขัดแย้งกันนะครับคู่นี้ ต่อมาอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่13นะครับ31นะครับ เขาเรียกว่าคู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันนะครับไม่ถูกกันนะครับมักจะ เป็นพวกเกี่ยวกับ ผ่าตัดอะไรพวกนี้ครับพวก ไม่สบายผ่าตัด ปวดหัวแล้วก็เจ็บเข่าอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็คู่16นะครับ คู่16นะครับ พระอาทิตย์กับพระ ศุกร์นะครับเป็นคู่มิตรกันครับ ก็ครบแล้วนะครับ ทั้งที่ผมวิเคราะห์ไว้ ท่านก็สามารถนำไปเลขตัวเลขผมไป จับเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ2ตัว3ตัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้สตินะครับ นำตัวเลขไปใช้ด้วยนะครับ ส่วน ผมจะเอามาดาวเด็ดของพารวยของวันนี้นะครับ1ดวงนะครับ ผมให้นะครับ ดาวพุธนะครับเป็นดาวเด็ดของวันที่23นี้นะครับก็ขอให้กับท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีได้นะครับ ก็แอดไลน์มาที่โหราพารวย88นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้กับท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ